คำทำนายชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน สภาวะจิตของคุณในช่วงเวลานี้ กล่าวได้ว่าตกอยู่ในสภาวะที่สับสนและต้องการความสงบ คุณเลือกที่จะปิดหูปิดตาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรับรู้อะไร ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินเรื่องราวของใครๆ จะไปทำอะไรที่ไหนกับใคร หรือใครจะพูดถึงคุณในแง่ร้ายดียังไง เวลานี้ไม่ต้องการรับรู้ ที่จริงคุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ แล้วก็ค่อนข้างไม่พอใจด้วย อยากจะเดินเข้าไปถกเถียงเพื่อเอาชนะ อยากจะชี้แจงความจริง แต่ก็ทำได้เพียงแค่คิด ขอแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ได้ยินดีกว่า เพราะทำแบบนี้มันดีต่อใจเรา ส่วนใจเขาจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของเขา มองข้ามได้ก็จะมอง มองผ่านได้ก็จะทำ เว้นแต่ว่าถ้าใครต้องการความช่วยเหลือ คุณจะไม่เพิกเฉย คุณจะเข้าไปช่วยอย่างเต็มใจ จะทำอยู่แบบนี้ทั้งกับคนที่บ้านและคนที่ทำงานด้วย ขอเพียงให้ใจได้สงบได้ผ่อนคลายและได้ยิ้มบ้าง จะขอมองโลกในแง่ดีแง่บวก และจินตนาการถึงความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง รวมถึงจินตนาการถึงโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในอนาคต โดยทั้งหมดที่ทำลงไป ก็เพื่ออยากจะบอกลาความสับสน และความขัดแย้งที่มีอยู่ภายในใจเท่านั้นเอง เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ท่านต้องการจะบอกกล่าวให้คุณได้รับรู้ว่า อย่าได้กังวลไปเลย เพราะคุณกำลังจะได้พบกับความสุข การนึกคิดและจินตนาการของคุณนั้น จะเป็นกุญแจที่นำพามาซึ่งผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณปรารถนาให้เป็นจริง เนื่องจากการนึกคิดและจินตนาการของคุณในเวลานี้มันเต็มไปด้วยพลัง พลังที่ว่านี้จะช่วยดึงดูดสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้น กระตุ้นให้คุณเกิดแรงบันดาลใจที่สร้างสรรค์ เพื่อสรรสร้างในสิ่งที่คุณกำลังทำ และเพื่อสรรสร้างความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่ากับใครๆ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณพยายามปิดหูปิดตาในเรื่องราวของคนรอบๆตัว เพื่อมามุ่งเน้นเฉพาะเรื่องของตน เพราะช่วงเวลานี้เป็นโอกาสอันดี เมื่อไพ่พระพิฆเนศใบนี้ปรากฏ ท่านอยากให้คุณมุ่งแต่เฉพาะเรื่องของตน ปล่อยวางในพฤติกรรมของใครๆ ดูแลกายและใจให้ดี รอรับกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะคุณคือผู้ที่คู่ควรที่จะได้รับความสุขในปัจจุบันนั่นเอง เดือนธันวาคม ชาวราศีสิงห์พึงรู้เท่าทันในสัญชาตญาณดิบของตน และจงมีความกล้าหาญที่จะยอมรับในด้านดีเลวของตน เพื่อการพัฒนาและเติบโตทางจิตวิญญาณ